มา เดี๋ยว กูขึ้นแล้วกูไม่ช่วยคนแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เราไปทำอะไรกันครับ
หาที่ก่อน
วันนี้เรามา
เดี๋ยว
ไทยทำกิจกรรมที่มูลนิธิออทิสติกไทยนะคะ
เหมือนนั่งได้สองคนน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา มาต้องเอาเธอ
ไปทำกิจกรรมอะไรครับ
ตอนนี้ก็จะมีเล่านิทานนะคะ แล้วก็แสดงละครนะคะเล่านิทาน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วก็มีร้องเพลงภาษามือนะคะ แล้วก็
อันนี้จับได้
มี กิจกรรมการละเล่นไทยด้วยค่ะ
โอเคครับ นั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ
ได้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ และเราก็มาที่มูลนิธิออทิสติกนะไทยนะคะ วันนี้เรามาจัดกิจกรรมนะคะ มีเล่านิทานค่ะ แสดงละครเล่านิทานนะ แล้วก็มีร้องเพลงด้วยนะคะ แล้วก็ภาษามือค่ะ ขอบคุณอย่างนี้ค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมการละเล่นไทย เช่นแม่งูเอ๋ยค่ะลิลีข้าวสารเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ากิจกรรมของเราจะสนุกแค่ไหนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ชื่อฟิวครับ ต้องหวัดดี
ดีดิหวัดดีด้วย
กูขาไม่ฟิวอ่ะ
ตอนแรกเราตอนแรกเราสวัสดีกันหมดแล้วใช่เหรอ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับพี่ออฟครับเอ้ย สวัสดีครับเตอร์ครับ
สวัสดีค่ะพี่นุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ฝนนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ไข่มุกค่ะ
สวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีค่ะ พี่ป่านค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อ้อนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ผิงค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เดียค่ะ
สวัสดีครับพี่เอ็มครับ
สวัสดีครับพี่วุฒิครับ
สวัสดีค่ะ พี่ประกาศค่ะ
สวัสดีครับพี่โอ๊คครับ
สวัสดีครับพี่ทัศน์ครับ พี่ชื่อเตยนะครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนกหวีดนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อออฟนะครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเจมส์นะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อฝนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแก้วนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อวุฒินะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเดียนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ป่านะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อผักกาดนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อผิงนะคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออ้อนนะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเอ็มนะครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อวุฒินะครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อฟิวนะครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อโอ๊คนะครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่อพลอยนะครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อทัศน์นะครับ
ละครนะ ใครชอบดูละครบ้างนิทานลิงศพแล้วให้ทายว่าวันนี้พี่มาแสดงนิทานลิงศพเรื่องอะไร มีแกะกับหมาป่า
หมาป่าเลยเหรอ หมาป่า
ใช่ มีแกะกับหมาป่านะ อันนี้เป็นกิจกรรมแรกส่วนกิจกรรมที่สองนะคะ ภาษามือนะ ตัวอย่างนะทำให้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็อย่างนี้ แต่ว่าขอบคุณนะ เดี๋ยวพี่จะมาสอนให้ทุกคนได้รู้นะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมร้องเพลง ใครชอบร้องเพลง ชอบกันเยอะมาก โอเค แล้วก็กิจกรรมแม่งูเอ๋ย ใครเคยเล่นบ้างแม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน เคยเล่นใช่ไหม กิจกรรมแรกนะ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาอะมาแสดงละครให้ดูก่อน เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอตัวแทนนะ อธิบายชุดก่อนนะ ขอตัวแทนแกะก่อนค่ะ แกะต้องใจดีสิคะ ใจดี ส่วนหมาป่าใจดีไหม หมาป่ากินอะไรคะ ใช่มาแล้วเดี๋ยววันนี้ระวังหมาป่ากัดด้วยนะ วันนี้หมาป่าเขาจะไปย่องย่องอยู่ตามข้างหลังนะ เขาต้อนฝูงแกะนะคะ ไปที่ทุ่งใหญ่ ทุกๆวันเขาจะต้อนแกะไปกินหญ้าที่ใช่ค่ะ ที่ทุ่งนะ แล้วเขาก็เลยรู้สึกเบื่อหน่ายที่จะ ต้อนแกะแบบนี้เฉยๆโดยที่ไม่ได้ทำอะไรนะเขาเลยตะโกนออกมาว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากินแกะแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากินแกะแล้ว
เมื่อชาวบ้านได้ยินแบบนั้นก็รู้สึก ตกใจนะและรีบวิ่งเข้ามาหาเด็กเลี้ยงแกะ
อะไรหมาป่ากินแกะแล้วเมื่อกี้อ่ะไหนเมื่อกี้ไงแต่ว่าหมาป่าวิ่งหนีไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้
เมื่อชาวบ้านมาถึง ชาวบ้านเห็นว่าเด็กเลี้ยงแกะชอบโกหกก็รู้สึกโกรธเกรี้ยวและก็รีบกลับบ้านไป และเขาก็ทำแบบนั้นอยู่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งจนชาวบ้านเริ่มไม่เชื่อใจ จนกระทั่งวันหนึ่งหมาป่า ได้แอบย่องมาหมาป่าอยู่ไหนอะ
ป่าอยู่ไหนอะ
แอบย่องมาจะกินแกะ เมื่อเด็กเลี้ยงแกะ ใช่เหรอ เมื่อ เมื่อเด็กเลี้ยงแกะเห็นหมาป่าก็รู้สึกตกใจ ตาโต แล้วก็ รีบวิ่งไปหาชาวบ้าน ให้ชาวบ้านช่วยนะคะ
ช่วยหน่อยหมาป่ากินแกะแล้ว เด็กโกหกหมาป่ากินแกะเด็กโกหกเขาเป็นนิสัยไม่ดีพวกเราไปกันเถอะไปเถอะไปเถอะ
เด็กเลี้ยงแกะก็กลับมาที่ทุ่งแล้วก็เห็นว่าฝูงแกะของเขาโดนหมาป่ากินจนหมดแล้วก็รู้สึกเสียใจ แล้วก็มานั่งร้องไห้เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า
คือไม่น่าโกหกเลยไม่มีใครมาช่วยเลย
เลี้ยงแกะเห็นว่า ฝูงแกะของเขาตายหมดแล้วเขาก็รู้สึกเสียใจมากแล้วก็รู้สึกว่ามันขำไม่ออกแล้ว นิทานเรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่าคนที่ชอบโกหกพูดปดนะคะเมื่อถึง ความเป็นจริงแล้ว ก็น้อยคนนักที่จะเชื่อนะคะ อ่ะเดี๋ยวถามก่อนนะว่า อาปากโอเค เดี๋ยวมาสอนท่าดิบ อ่ะเดี๋ยวเราลองคู่กับจังหวะเพลงเลยนะลองนับเลยเนาะ ห้าบ้างเพลงนี้อ่ะเตรียมท่าพร้อมนะ รอบนึงนะ รอบนี้ที่จะเป็นป้าป๋า เป็นจอนนี่ทำได้ไหม ได้โลปาปาเป็นตัวเมา โอเค เดี๋ยวมาประกอบเพลงนะ ต่อไปท่าที่สอง ท่าขอโทษ
แบมือนะคะแบมือระดับหัวใจ
ข้างนี้นะข้างซ้าย
ยกมือข้างซ้ายขึ้นมานะคะ
ยกมือขึ้น
แบมือแบมือระดับหัวใจนะ
แบบนี้คะ
แบมือ
แบมือแบบนี้นะคะข้างซ้ายแบมือไว้นะ
ข้างซ้ายนะคะ
ค่ะแบมือเอาข้างขวาทับมือข้างขวาทับ โอนออก โอนออก ถ้าเสียใจ จับมือขึ้นมา ไอยกมือขึ้นมาแล้วข้างข้างนี้ข้างขวาขวาค่ะขวาค่ะขวา อ่า ไหนใครไม่เห็นมือมากยกมือ
ออนกำมือขวาข้างเดียว
อ่าเดี๋ยวให้พี่ไปดูด้านหลังนะน้องทำไม่ได้ ลงลงทางข้างนี้ลงทางนี้ลงทางข้างนี้ค่ะ
ชี้นะครับ
เลยแล้วก็หมุน
ได้เลยชี้หมุนนะครับ
ได้
ข้าวสาร ข้าวเปลือกลูกน้องพายเรือเก่ง ระวังคนข้างหลังเอาไว้ให้ดี
ถ่ายรูปเปล่าใครอยากถ่ายรูปไหม
นี่เลยหันหน้ามา